สวย สวยแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เขาเรียกว่าโซนคาราซูกิลนะคะ เป็นถนนสายหลักของประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งทั้งคนไทยทั้งคนเกาหลีคนต่างประเทศมากมายหลายเชื้อชาตินะคะ ก็จะมาเดินเที่ยวที่นี่ มาเดินช้อปปิ้งที่นี่ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะมีร้านคาเฟ่นะคะ ร้านแฟชั่นต่างๆนะคะ ให้เราถ่ายรูปให้เราเดินเล่นช้อปปิ้งนู่นนั่นนี่กันเยอะแยะมากมายนะคะ ที่สำคัญคือใกล้กับโรงพยาบาลไอดีมากๆ
เห็นป่ะดอกไม้สีชมพู
ตึกนี้นะคะมีทั้งหมด 16 ชั้น ชั้นอีก 2 ชั้นรวมเป็น 18 ชั้นค่ะ เรียกได้ว่าใหญ่มากๆ แล้วก็โรงพยาบาลนี้เนี่ยเปิดมาทั้งหมด 12 ปีแล้ว ซึ่งถ้าไม่ดีจริงเนี่ยคงเปิดไม่นานมาขนาดนี้แน่นอน
ข้ามไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการเดินทางไปโรงพยาบาลเนี่ยเราจะไปกันยังไงนะคะ ไปเลย ค่ะก็ทางนี้นะก็จะเป็นร้านขาย iPhone นะคะ ก็เดินผ่านมาเลยแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ
มีสตาร์บัคอยู่ข้างบนด้วย
ใช
ใช่สำหรับคนที่แบบว่ามาเฝ้าคนที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะ
่
อาหารการกินแน่นเนืองมาก
แน่นมาก แล้วตรงนี้ที่เรากำลังจะเดินผ่านไปเนี่ยก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารไทยนะรวมไปถึงร้านขายยาด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปซื้อยากันทีหลังนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเดินไปโรงพยาบาลก่อนเย
ใช่ถูกต้องจะบอกว่าหลายคนไม่ทราบว่าประเทศปกติเวลาเราทำศัลยกรรมที่ไทยใช่ไหมหมอจะจ่ายยาให้เราเลยแต่ที่เกาหลีคือไม่ใช่
้ ใช่ ไม่ใช่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมา
ถูกต้องเรา
ต้องมาซื้อเองใช่ปะ
ติดตามดูว่าเราซื้อยายังไงเราซื้อทำไมแล้ว
ถูก
วันนี้ไงนี่ไงร้านขายยาเราต้องผ่านร้านขายยาด้วยใช่ปะ
ยังไงอะไร
เรามาดูกันว่าเรื่องของยาเนี่ยจะต้องยังไงต่อไป
นี่ไง ถูกไปเลยเราก็เดินไปเลยค่ะ เราก็มาถึงที่โรงพยาบาล ID กันแล้วค่ะที่เพื่อนๆนะคะตามกันมาทำศัลยกรรมกันนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรามีอะไรนะคะแล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่บ้างค่ะ ไปเลยไปเลย ค่ะตอนนี้นะคะ พวกเราทุกคนนะก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 15 นะคะ ของโรงพยาบาลไอดีแล้วที่นี่เนี่ยตกแต่งหรูมากๆ แล้วก็พนักงานเนี่ยหน้าตาน่ารักมากๆเนาะใช่ค่ะ
เข้ามาแล้วแบบ
นี่จะบอกว่า นอกจากว่าชั้นนี้สวยไม่พอนะคะ เมื่อกี้ตกใจไม่ได้ตกใจชั้นนี้อย่างเดียว ตกใจโอป้า
น่าออกอาการมากอะ
คือตกใจมากคือสะพรึงอะไรขนาดนั้นนะนี่คือโรงพยาบาลไอดีหรืออะไร งงมากคิดว่าประกวดโมเดล
แซ่บพริกกะเหรี่ยงมาก
อุ๊ย มาแล้วด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
กล้วย
ใจเย็นแป๊บมีแต่พยาบาลสวยไหม
ฉันไม่กล้า
<laughs>
อันยอง
อันนี้นะคะก็จะแบบว่ามี
บ้านชา
เขาก็
ใจเย็นบ้านชา
เอาอะไรดีอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็น
เขาบอก 39ถึง
เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะไปกรอกชาร์ตกันนะคนไข้แล้วเราก็จะไปดูกันว่าชั้นอื่นเนี่ยเป็นยังไงกันค่ะ ค่ะก็จากที่เมื่อกี้นะคะ เราไปกรอกชาร์ตคนไข้มาที่ชั้น 15 นะ เราก็เคลื่อนขบวนลงมาที่ชั้น 14 นะคะ ก็ชั้นนี้เนี่ยจะเป็นชั้นที่เรามาตรวจร่างกายกัน พวกตรวจเลือดตรวจ CT สแกนหรือว่าคลื่นหัวใจเบาหวานอะไรเงี้ยก็ตรวจโรคตรวจหมดเลยนะคะ
จริงๆแล้วแบบ
ไม่กลัวอะไรนะแต่จะเจาะเลือดเนี่ย
เออ
แต่จอเลือดเนี่ยกลัว
กลัวใช่ไหมเออกลัวไหม
เอาไป
ใช่
คะ
ไม่ปกติศัลยกรรมมันรู้อยู่แล้วว่าสลบไง แต่อันนี้คือเจาะในขณะที่เรายังรู้ตัว
อ๋อ ใช่ใช่
ใช่
ทุกคนกลัวเข็มมากเลยค่ะ
แต่จริงๆก็ จริงๆอยากจะแนะนำให้ตรวจอะมาก่อนก็ดี ใช่ จะได้แบบว่าไม่ต้องมารู้ที่นี่ถูกต้อง
จะได้ไม่กังวลเนาะ ใช่นั่นแหละ
นะคะ
จะได้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรยังไงจะได้ไม่ต้องมา
ถูกต้อง
ใช
แบบแจ็ค่พอตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ที่ห้องปรึกษากันค่ะเราก็จะมา หาที่ปรึกษานะคะที่เขาเป็นคนเกาหลีนะที่พูดภาษาไทยได้สำหรับคนที่ฟังภาษาเกาหลีไม่ออกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีล่ามนะมีทั้งล่ามภาษาจีนภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นเวียดนามนะคะเรียกได้ว่านานาชาติมากๆเลยมาที่นี่ไม่ต้องกลัวเลยถ้าแปลไม่ออกนะคะมีล่ามให้แน่นอนค่ะ
หลังจากที่เรานะคะปรึกษากับที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่ปรึกษาก็สรุปเคสหน้าของเราว่าเราอยากได้หน้าแบบไหนหน้าผากแบบไหนหน้าเรียวยาวแค่ไหนจมูกอยากจะได้พุ่งมากแค่ไหน ที่ปรึกษาเนี่ยก็จะเอารายละเอียดเนี้ยทั้งหมดไปบอกกับคุณหมอเพื่อให้คุณหมอเข้ามาดูกับรายละเอียดในหน้าเราอีกทีหนึ่งค่ะ
ส่วนเวลาที่เรามาปรึกษาคุณหมอนะคะ เรียกได้ว่าละเอียดมากๆเลยที่นี่ค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะแนะนำนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยว่าหน้าของเราเนี่ยควรจะผ่าตัดแบบไหนทำวิธีไหนนะคะ แล้วก็ทำยังไงรวมไปถึงผ่าตัดกี่มิลเพิ่มตรงนี้ตรงนั้นกี่มิลนะคะ คุณหมอแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีรูปหรือว่ามีแบบตัวอย่างใบหน้าที่อยากได้นะคะ ให้รีบๆเอามาเลยนะคะ คุณหมอจะได้ช่วยดูว่าอันนี้เนี่ยที่เราอยากได้กับที่คุณหมอเข้าใจเนี่ยตรงกันไหมแล้วเราจะทำหน้าแบบนั้นได้หรือเปล่านะคะ เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าทุกคนนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวนุกจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูห้องพักคนไข้กันค่ะว่าที่ที่เราต้องนอนนะคะ1คืนนะสำหรับคนที่ผ่าตัดวีไลน์หรือว่าโหนกแก้มขากรรไกรเนี่ยจะเป็นยังไงจะสะอาดไหมจะอยู่ได้ไหมจะเล็กจะใหญ่จะอะไรยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้น 8 โรงพยาบาลไอดีนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นห้องพักฟื้นนะคะสำหรับคนที่ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วก็จะอยู่ที่ชั้นนี้กันนะคะ
อืม
ก็จะมีพยาบาลคอยประคบเย็น คอยดูแลสารทุกข์สุขดิบนะคะ
อืม
ดูความดันต่างๆของเราตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
อืม ซึ่งห้องพักของเขานะคะก็จะมีทั้งหมด2ชั้นด้วยกันก็คือชั้น7แล้วก็ชั้น8นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่กลัวว่าจะสื่อสารกับคุณพยาบาลไม่รู้เรื่องนะคะก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีกระดาษนะคะที่ list คำพูดที่เราน่าจะพูดบ่อยๆในวันที่เราผ่าตัดเสร็จนะคะมาให้เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาเกาหลีนะคะสามารถชี้แล้วก็คุยกับพี่พยาบาลได้เลยค่ะสื่อสารกันง่ายแน่นอนค่ะและนอกจากนั้นนะคะเขาก็จะมีพยาบาลนะคะที่เป็นคนเกาหลีแต่ว่าพูดภาษาไทยได้นะคะคอยดูเราตลอด24ชั่วโมงเลยเนาะก็มั่นใจได้เลยว่าสื่อสารกันรู้เรื่องแน่นอนค่ะ
แหมเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เนาะเราก็พาขึ้นไปดูชั้นต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะโรงพยาบาลไอดีเนี่ยบอกได้เลยว่าใหญ่มากๆนะคะสมคำล่ำลือจริงๆนะคะไม่ได้มีเท่านี้นะคะยังมีชั้นที่ล้างแผลนะคะแล้วก็ตัดไหมต่างๆที่นี่เขาก็ยังมีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดห่วงกังวลได้เลยเรื่องแผลจะไม่สวยนะคะอีกอย่างสำคัญมากๆเลยคือพยาบาลที่เนี่ยมือเบามากตั้งแต่เมื่อวานที่เซียเจาะเลือดนะคะก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เจ็บเลยอะเพราะฉะนั้นหลายคนที่กลัวเข็มหรือกลัวแผลหรือกลัวว่าเวลาตัดไหมแล้วมันจะเจ็บไหมจะเป็นแผลเป็นไหมไม่ต้องห่วงนะคะที่เนี่ยโอเคเลยจริงๆค่ะ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทางโรงพยาบาลของเราค่ะ ยังมีแผนกทันตกรรม ซึ่งอยู่ในชั้น 2 3 แล้วก็ 4 ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากพลิกชีวิตเลย และยังมีปัญหาในส่วนของฟันเนี่ยอยากจะมีฟันขาวฟันสวยฟันเรียงสวยเนี่ยก็มาที่นี่ได้เลยเรียกว่ามาที่เดียวครบทุกอย่างค่ะ เป็นโรงพยาบาลที่ one stop service มากๆเลยด้วยค่ะ
ค่ะนอกจากโรงพยาบาล ID ของเราเนี่ยนะคะจะมีแผนกศัลยกรรมแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีแผนกรักษาผิวพรรณนะคะให้เราด้วยคือเขาเนี่ยจะมีตึกแยกเลยโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ทุกหัตถการที่ทำนะคะเช่นเลเซอร์หรือว่าทรีทเมนต์อะไรพวกนี้เนี่ยจะทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเข้าไปทำเนี่ยก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายมากๆเลย เพราะว่าบรรยากาศก็ดีด้วยตกแต่งภายในแบบไฮโซก็หรูมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ อย่างที่บอกว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นคนทำให้ตลอดเนี่ยก็มั่นใจได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากมีผิวสวยๆนะคะ แบบสาวเกาหลีดูกระชับเต่งตึงขาวกระจ่างใสนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาทำทรีทเมนต์กันที่นี่ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราพาทัวร์โรงพยาบาลไอดีทั้งหมดแล้วนะคะ ก็หรูหราไฮโซ สมคำล่ำลือสมที่จะเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมอันดับหนึ่งของเกาหลีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มี plan อยากจะทำศัลยกรรมนะคะ แล้วก็เดินทางมาเที่ยวหรือมีทริปที่เกาหลีก็สามารถเข้ามาขอคำแนะนำปรึกษาคุณหมอนะคะ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีโอกาสได้เดินทางมาแต่อยากขอคำแนะนำและปรึกษาก็สามารถขอคำแนะนำได้ที่ LINE นะคะ @id_thailand ตรงนี้เนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้คำปรึกษาทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับราคา เกี่ยวกับความเจ็บปวดเจ็บมากน้อยแค่ไหนต้องเตรียมตัวยังไง เดินทางมายังไงนะคะ สถานที่อยู่ตรงไหนก็สามารถขอคำแนะนำได้เลยค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า หลังผ่าตัดเสร็จแล้วบัญชาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ